บอร์ดปังสวัสดีครับ วันนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกเคล็ดลับในการทำคอนเทนต์ในการหาคอนเทนต์นะครับที่ถ้าเกิดว่าเราขายสินค้าแล้วเราไอเดียตันคอนเทนต์ตันนะครับเราดูจากอะไรนะครับเราดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเคล็ดลับที่มือเก่าๆเขาเนี่ยเขารู้กันหมดแล้วแต่เราที่เป็นมือใหม่เนี่ยยังไม่รู้เลยยังตันอยู่เลยหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับพี่ๆนะครับขั้นตอนแรกนะครับพี่ๆเข้าไปที่ Google ได้เลยนะครับเข้าไป Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่านะครับคลังโฆษณานะครับ พิมพ์คำว่าคลังโฆษณานะครับแล้วกด Enter ได้เลย พี่ๆจะเห็นคำว่าคลังโฆษณาตรงนี้นะครับคลิกซ้าย1ครั้งได้เลยนะครับให้เจอหน้าตาแบบนี้นะครับพี่ๆให้เจอหน้าตาแบบนี้เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าคลิกถูกจะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าคลังโฆษณาทุกคนที่ยิงแอดลงโฆษณาใน Facebook นะครับพี่ๆสามารถมาดูได้เลยนะครับคลิกคำว่าหมวดหมู่โฆษณาตรงนี้นะครับแล้วไปที่โฆษณาทั้งหมดนะครับคลิกคำว่าโฆษณาทั้งหมดได้เลยนะครับพี่ๆพิมพ์ชื่อเพจที่พี่ๆรู้จักได้เลยว่าเพจไหนที่เขาเป็นรุ่นพี่เราเพจไหนที่เขาเก่งกว่าเราเปิดเพจไหนที่เขาดังกว่าเราที่เรารู้ว่าโอ้โหเพจนี้มันขายดีมากเลยเพจนี้ดังมากเลยเราพิมพ์ไปได้เลยพิมพ์ชื่อเพจได้เลยหรือถ้าใครไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เลยว่าเพจที่เป็นคู่แข่งเราเพจใหญ่ๆคือเพจไหนพี่ๆพิมพ์ keyword สินค้าเราลงไปได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นผมขายเครื่องมือช่างผมก็พิมพ์ไปเลยเครื่องมือช่างนะครับ เครื่องมือช่างนะครับแล้วก็กดไปเลยพยายามกดอันที่มีคนกดถูกใจเพจเยอะๆอย่างเงี้ย 1.7 แสนคนเนี่ยโอ้โหเป็นเพจใหญ่มากเลยอันนี้ก็ลองลงมาเป็น 6.5 หมื่นคนอย่างเงี้ยนะครับเราจะไปดูเพจที่ใหญ่ๆเลยเพราะว่าเขาปังได้เขาทำมานานแสดงว่าเขาทำคอนเทนต์ได้ดีนะครับเพจนี้นะครับก็ยิง ad ประมาณ22รายการนะครับเดี๋ยวมันจะมีตัวกรองด้วยนะครับพี่ๆสามารถลองไปเล่นได้นะครับแยกตัวกรองเป็นภาษาได้แพลตฟอร์ม Facebook IG อะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถไปเลือกเล่นได้เพราะว่า Facebook IG เนี่ยเขาเป็นเจ้าของเดียวกันเนาะโอเคนะครับพี่ๆลองมาดูเลยนะครับถ้าเราขายเครื่องมือช่างเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับแล้วก็เลือกเพจที่ใหญ่ๆนะครับที่มีคนกดไลค์เยอะๆนะครับแล้วก็มาดูเลยว่าเขาทำคอนเทนต์แบบไหนนะครับเราจะเห็นได้หมดเลยว่าเขาเขียนแคปชั่นยังไงบ้างนะครับทำคอนเทนต์เป็นวิดีโอแบบไหนคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับกดคลิกเข้าไปดูได้เลย
วันนี้เราก็นำเสนอไฟรั่วสแตนเลส
ดูได้เลยนะครับว่าเฮ้ยเขาทำคอนเทนต์บ้านๆเองนี่หว่า
ยี่ห้อออนเซน
เฮ้ยทำไมเขาขายได้เยอะจังเลยเขามีวิธีการยังไงไปนั่งแกะได้เลยนะครับนั่งดูนั่งแกะได้เลยว่าวิดีโอการเรียงลำดับการเล่าเรื่องคลิปวิดีโอของเขาทำยังไงคอนเทนต์แคปชั่นต่างๆเขาพิมพ์แนวไหน
ไฟ 53 วัตต์ เพียงนำสายไฟต่อจากแบตเตอรี่ใช้ไฟ
นะครับแบบนี้เลยดูหลายๆคอนเทนต์ได้เลยแล้วเราไม่ได้ Copy นะครับแต่เรา adapt ให้ดีกว่าเขาถ้าเขาถ่ายรูปเฮ้ยตรงนี้มุมนี้อับไปหน่อยเราก็ถ่ายให้สว่างกว่าเขาถ้าเขาเขียนตรงนี้เฮ้ยทำไมเขาเขียนไม่ work เลยเราก็เขียนให้ดีกว่าเขาโปรโมชั่นเขาเฮ้ยเท่านี้เราทำให้มันเด็ดกว่าเขาได้ไหมเป็น2แถม1ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาไปต่อยอดและ adapt ได้เลยนะครับแบบนี้นั่นเองนะครับก็จะมีตัวอย่างคอนเทนต์มากมายเลยโอเคเดี๋ยวไปต่อนะครับสมมุติว่าผมขายครีมลดฝ้าแล้วกันผมก็เขียนเลยครีมลดฝ้านะครับผมเขียนตรงๆเลยว่าครีมลดฝ้านะครับ 1.3 หมื่นคนอันนี้เยอะสุดผมก็คลิกไปที่อันที่เยอะที่สุดเลยแล้วผมก็ไปดูไอเดียคอนเทนต์นะครับคลิกตรงนี้ได้เลยก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยเขาเขียนแคปชั่นแบบไหนเขาทำวิดีโอแบบไหนคนที่เขายิง ad มาได้ขนาดเนี้ยนะครับแสดงว่าเขายิง ad แล้วเขาได้กำไรเขาถึงยิงมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายิง ad แล้วยังไม่ได้กำไรยังขาดทุนอยู่ให้ไปดูไอเดียของพวกเขาเพจที่เขายิง ad มาก่อนเราบางเพจบางสินค้าทำรูปภาพดีกว่านะครับบางเพจบางสินค้าทำวิดีโอดีกว่าเพราะฉะนั้นนะครับไม่มีใครตอบได้ต้องเอาไปดูเอาไปลองทำนะครับแล้วให้ตัวเลขมันตอบเรานะครับเวลาที่เรายืนยันยอดแบบที่ผมสอนไปนะครับว่าเงินที่ยืนยันยอดเนี่ยมันเข้าจากวิดีโอรูปภาพหรือรูปภาพสไลด์นั่นเองนะครับอันนี้ครีมฝ้าผ่านไปนะครับยกตัวอย่างเช่นกระเป๋าผ้าบ้าง กระเป๋าผ้าผมก็ว่าน่าจะมีนะกระเป๋าผ้าอันแรกเลยนะครับกระเป๋าผ้ามาดูเนี่ยอย่างเงี้ยเพจเนี้ย โอ้โหยิง ad ตั้ง23รายการเนี่ยนะครับคอนเทนต์เป็นแบบไหนเนี่ยเขาคิดมาดีอยู่แล้วนะครับเราแค่ adapt ให้ดีกว่าเขาถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ยอดขายเนี่ยเรามาดูไอเดียจากรุ่นพี่เราได้เลยนะครับว่าเขายิงยังไงแล้วเขายังอยู่รอดอยู่ในตลาดนี้นะครับเขาทำคอนเทนต์แบบไหนแฟชั่นก็แนะนำให้ทำเป็นภาพสไลด์หรือเป็นภาพเยอะๆเพราะลูกค้าเนี่ยสายแฟชั่นชอบเลือกสินค้าเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไอเดียสำหรับมือใหม่ได้ดีมากๆเลยไอตัวของคลังโฆษณาอ่ะมาดูกันต่อไปอ่ะแจวบองมีไหมแจวบอง ไปแจวบองแซบอีหลีอ่ะไปดูนะครับอันนี้ก็ยิง ad 8รายการอาจจะน้อยนิดนึงอาจจะต้องหาเพจที่ยิง ad หนักกว่านี้นิดนึงสัก20 50 ขึ้นเนี่ยยิ่งดีเลยอันนี้อาจจะดูเป็นคร่าวๆได้นะครับโอเคอ่ะลองไปดูแจ่วบองอีกสิแจ่วบองปลาร้าอันนี้บ้างนะครับอันนี้ไม่ได้ยิง ad นะครับ เป็นปลาร้าแล้วกันปลาร้าแล้วกันนะครับผมลองพิมพ์ปลาร้าเลย ผมลองพิมพ์ปลาร้านะครับปลาร้ากลางสวนลองไปดู ปลาร้ากลางสวนอันนี้ก็ยิง26รายการก็โอเคอยู่นะครับเฮ้ยก็ดูแนวทางคอนเทนต์เขาได้เลยโอ้โหเวลาที่เราทำคอนเทนต์เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยคนที่เขาอยู่รอดในตลาดนี้คนที่เขายิง ad ได้กำไรในตลาดนี้เขาทำคอนเทนต์ประมาณนี้กันนะครับเป็นไอเดียให้เราได้ดีมากๆเลยในตัวของคลังโฆษณามือใหม่ไม่มีทางรู้แน่นะครับพี่ๆแต่ผมเอามาเปิดเผยและเอามาบอกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งเหมือนกันนะครับ โอเคอ่ะลองไป แบบอื่นอันสุดท้ายอาจจะเป็นลองที่นอนดูนะครับที่นอนอันแรกเลย 30,000 คนนะครับไปเลยที่นอนนะครับราชาที่นอนโหยิง ad โหยิง ad 170 รายการโหดมากๆนะครับธุรกิจนี้โหดมากๆนะครับยิง ad ได้170 รายการเนี่ยแสดงว่ายิง ad ได้เยอะมากๆเลยยิง ad หนักมากๆเลยตั้ง170 รายการนั่นเองนะครับเรามาดูแนวทางคอนเทนต์เขาเลยเนี่ยนะครับเขาเขียนว่าอะไรบ้างเกิดมาชาตินี้ขอนอนสบายๆสักครั้งเฮ้ย เฮ้ยมันเจ๋งนะครับพี่ๆคือเขาไม่ได้บอกว่าที่นอนเขานุ่มมาก่อนนะเขาไม่ได้บอกว่าที่นอนเขาแบบ ไม่มีฝุ่นนะแบบคนอื่นเขาชอบแบบเล่นแบบ ที่นอนไร้ฝุ่นที่นอนนิ่มที่นอนอะไรเฮ้ยแต่เขาเล่นจากอารมณ์ก่อนเลยเกิดมาชาตินี้ขอนอนสบายๆสักครั้งเถอะ โอ้โหอ่านแล้วแบบอะไรวะเนี่ยไหนกูขอดูหน่อยสิอย่างนี้เลยอ่ะพี่ๆเขาเล่นกับอารมณ์เลยอ่ะคำบรรทัดแรกของเขา headline ของเขาอ่ะเขาเล่นจากอารมณ์เลยอ่ะตอนนี้ลุงลุงป้าป้ายกให้จัดมินเป็นหลานรักแล้ว นะครับจัดมินก็คือชื่อของที่นอนเขานั่นแหละโอ้โหแบบทำคอนเทนต์ดีมากๆเอารีวิวมาทำอย่างเงี้ยนะครับเป็นภาพสไลด์รีวิวโอ้ยดีมากๆเลยนะครับเพจนี้เก่งมากๆเลยเอามาดูได้อย่าคิดว่าเพจที่ปังที่สุดคือเพจที่ทำภาพได้ดีที่สุดนะครับไม่ใช่นะครับบางสินค้าบางบริการลูกค้าชอบการถ่ายภาพสดๆบ้านๆไม่ต้องสวยเนี่ยนะครับภาพบ้านๆเนี่ยขายดีมากมายก็มีนะครับอย่ายึดติดกับภาพสวยแต่บางสินค้าทำภาพสวยก็ขายดีทำภาพกากๆก็ขายไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องไปดูต้องไปลอง test ด้วยตัวเองนะครับเนี่ยเราลองมาดูได้เลยเนี่ยโหยิง ad ตั้ง170กว่ารายการเนี่ยไม่ธรรมดามากๆนะครับลองเอามาดูได้เลย ในหน้าของคลังโฆษณานะครับพี่ๆขายอะไรพี่ๆก็เอามาลองพิมพ์ได้เลยอย่าลืมกดคำว่าโฆษณาทั้งหมดนะครับเวลาเข้ามาแล้วกดคำว่าโฆษณาทั้งหมดนะครับแล้วก็พิมพ์ keyword ไปได้เลยหรือพิมพ์ชื่อเพจที่เราต้องการที่จะดูได้เลยนะครับบางเพจก็ยิง ad บ้างบางเพจก็ไม่ยิงก็ลองเข้ามาดูได้นะครับเป็นไอเดียในการทำคอนเทนต์นะครับใครที่เขาอยู่รอดที่เขายิงมาได้ตั้งนานแล้วเนี่ยแสดงว่าเขาหาคอนเทนต์จนไม่รู้จะหายังไงแล้วพี่ๆเขาทำมาก่อนเราเขาคิดคอนเทนต์ได้มากกว่าเราตั้งเท่าไหร่แล้วเขาเปิดมาเป็นปีๆแล้วเขา test คอนเทนต์ทั้งวิดีโอรูปภาพแบบนี้รูปภาพแบบชัดๆรูปภาพแบบ2แถม1รูปภาพอะไรต่างๆเขา test มาหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเอาไอเดียแต่ไม่ใช่การ Copy ผมแนะนำเลยนะครับอย่า Copy คอนเทนต์ใครนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาที่เขาเป็นเจ้าของคอนเทนต์เนี่ย Facebook AI เนี่ยเขารู้นะครับว่าไอตัวเนี้ยไอเพจเนี้ยมันคือเจ้าของคอนเทนต์นี้เกิดมาชาตินี้อะไรพวกเนี้ยแล้วเราก็ไปทำอีกเกิดมาชาตินี้อีกอย่างเงี้ยนะครับ Facebook เขารู้นะครับเขาจะลดการมองเห็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้ Copy 100% ผมแนะนำให้ Adapt ให้ดีกว่าเขาไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์รูปภาพวิดีโอแคปชั่นต่างๆแต่ไม่ใช่การ Copy นะครับอย่า Copy Adapt น่าเกลียดน่าเกลียดนะครับบางเพจนะครับ Copy Adapt น่าเกลียดเลยคนอื่นเขายิงแบบนี้เราไปยิงคล้ายๆกันเลยเพราะฉะนั้นก็ระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับอันนี้ผมก็ให้มือใหม่เป็นไอเดียนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่คิดว่าคุ้มมากๆสำหรับพี่ๆนะครับเหมาะมากๆสำหรับมือใหม่นั่นเองนะครับเป็นไอเดียได้เลยหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับพี่ๆนะครับสวัสดีครับ